โอ้ สิไหว โอ้ ตาย สิไหวบ่มื้อแลงนี่ หืม หืม มื้อแลงนี่สิไหวบ่มื้อแลงนี่ มื้อแลงนี่สิไหวบ่มื้อแลงนี่ สิได้คือเก่าบ่
มึงเฮ็ดหยังฮวก ตามึงคือเป็นจังซั่น
โอ้ย มื้อคืนนี้เช้าสี่แลงสี่ จัดหนัก
กูก็ยอมมึงแล้วฮวก มึงก็โพดโพดมึงก็ได้ คันสองหน่วยยังส่ำนี้นี่นี่ ยอม กูยอม ไปแล้วมึง